สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพามาดูบ้าน AIRI New Series ของทางอนันดานะครับ ตัวบ้าน AIRI New Series เนี่ยจะเป็นบ้านที่ปรับแบบใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันจะมีอยู่ สอง ทำเลก็คือที่แจ้งวัฒนะและที่โครงการนี้ที่พระรามสอง ซึ่งบ้าน AIRI ทั้ง สอง โครงการราคาจะอยู่ประมาณ สิบ ล้านต้นครับ ตัวโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาทัวร์ครับ ตัวโครงการนี้ผมเคยมาดูตั้งแต่ตอนเปิดตัวนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะยังดูแห้งๆอยู่เพราะต้นไม้มันยังเล็กครับ ปัจจุบันเนี่ยต้นไม้เขาเติบโตเป็นวัยรุ่นแล้วครับ มันก็จะมีความร่มรื่น มีพื้นที่สีเขียวที่มันดูน่าใช้มากขึ้นครับ โครงการตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ ยี่สิบสอง ไร่ครึ่งนะครับ ทำออกมาเป็นบ้านเดี่ยว เจ็ดสิบเก้า หลังครับ ถนนโครงการที่เป็นถนนเมนจะกว้าง สิบสอง เมตรครับ ส่วนถนนรองจะกว้าง เก้า เมตรซึ่งทั้งสองฝั่งของตัวถนนเนี่ยเขาก็จะปลูกต้นไม้ให้ร่มเงา ความกว้างระดับนี้ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนบ้านเอารถมาจอดหน้าบ้านเนี่ยรถมันยังสามารถที่จะผ่านเข้าออกแบบสวนกันได้ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านที่อยู่ด้วยกันได้เยอะเลยครับ ส่วนกลางวาง master plan ของที่นี่ค่อนข้างดีครับ เขาจะวางพื้นที่ส่วนกลางไว้ตรงใจกลางของโครงการเลย เพื่อให้บ้านทุกหลังสามารถที่จะ access เข้ามาใช้พื้นที่ส่วนกลางได้อย่างเท่าเทียมครับ และก็แนวการวางบ้านเขาจะวางแนวเหนือใต้ ดังนั้นเนี่ยบ้านทุกหลังจะได้รับลมเต็มที่ครับ center ของโครงการจะเป็นคลับเฮาส์และสวนครับ ซึ่งพื้นที่สวนของเขาเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาให้มันมีสนามเด็กเล่นเล็กๆ มีพื้นที่สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนั่งคอยดูแลเด็ก แล้วก็จะมีสวนหย่อมที่อยู่ติดกับตัวคลับเฮาส์เขาจะทำออกมาเป็นสนามหญ้า แล้วก็จะมีพื้นที่เดินรอบๆ รวมถึงมีพวกต้นไม้ใหญ่ ให้เราใช้งานสวนได้แบบมีร่มเงาครับ พื้นที่ติดสวนก็จะเป็นตัวคลับเฮาส์นะครับ ซึ่งตัวคลับเฮาส์เนี่ยจะเป็นอาคาร สอง ชั้นหลักๆเลยเนี่ยเขาจะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดหกคูณสิบแปด เมตรครับ ส่วนที่อยู่ติดกันก็จะเป็นตัวสระเด็กครับจะอยู่ติดกับส่วนของล็อบบี้ครับ พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถพาเด็กมาเล่นน้ำว่ายน้ำโดยที่ตัวเองยังนั่งคอยอยู่ที่ตัวล็อบบี้ได้ครับ ส่วนห้องน้ำห้องอาบน้ำแยกชายหญิงอยู่ทางฝั่งนี้อยู่แล้ว ส่วนตัวล็อบบี้ที่อยู่ตรงนี้มันจะเป็นห้องแอร์นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขายังใช้เป็นสำนักงานขายของทางโครงการอยู่ เมื่อปิดการขายของโครงการหมดเรียบร้อยแล้ว ก็จะคืนพื้นที่ตรงนี้ให้กับลูกบ้านใช้เป็นล็อบบี้ครับ เดินขึ้นมาชั้นสองเราจะมาเจอส่วนของห้องฟิตเนสครับ ภายในจะเป็นห้องแอร์ครับ ซึ่งก็จะติดอุปกรณ์ออกกำลังกายไว้ ให้เราสามารถที่จะมาใช้งานได้พร้อมกันประมาณ หกเจ็ด คนครับ เวลาเราขึ้นมาใช้งานพื้นที่ฟิตเนสชั้นสองเนี่ยเราจะสามารถ take view ส่วนสวนและสระว่ายน้ำที่อยู่ตรงกลางหมู่บ้านได้แบบนี้ครับ ตัวป้อมรปภของโครงการเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ติดถนนซะทีเดียวนะครับ แต่เขาจะมีระยะล่นเข้ามาหลายสิบเมตรเลย เวลาลูกบ้านขับเข้าออกเนี่ยจะได้มีระยะมากพอที่จะไม่ต้องไปติดหรือรบกวนการจราจรภายนอกครับ ส่วนตัวระบบ Security ของที่นี่นอกจากจะมีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี ซี ซี ที วี ติดทั้งจุดเข้าออกเพื่อสกรีนคนเข้าออกแล้ว เขาก็ยังมีประตูกั้น สอง แบบครับ ก็คือมีประตูรั้วกั้นไม้กระดก กับมีประตูเหล็กที่ปิดมิดชิดอีกชั้นหนึ่งครับ Visitor แลกบัตรตามปกติ ส่วนลูกบ้านใช้ระบบคีย์การ์ดผ่านเข้าออกครับ แบบบ้าน New Series ที่เขาทำออกมาใหม่จะใช้ทั้งที่พระรามสองนี้ และที่ AIRI แจ้งวัฒนะด้วยครับ โดยแบบแรกจะเรียกว่า Ai-STY Plus ครับ อันนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรครับ เขาจัดฟังก์ชันออกมาเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาทครับ ส่วนแบบที่ สอง จะเรียกว่า iCraft ครับ อันนี้จะเป็นที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร จัดออกมาเป็น สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และ สอง ที่จอดรถครับ ราคาเริ่มต้นของบ้าน type นี้จะอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ล้านบาทครับ ส่วนแบบที่ สาม จะเป็นแบบ Iconic นะครับ ซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างหลังที่ผมจะพามาดูในวันนี้ครับ บ้าน type นี้ที่เป็นบ้าน standard จะเริ่มต้นที่ หกสิบ ตารางวานะครับ แต่บ้านตัวอย่างหลังนี้จะเป็น หกสิบห้า ตารางวาครับ ขนาดของบ้านจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะครับ เขาจัดออกมาเป็น สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้อง maid จอดรถได้ สาม คัน ราคาเริ่มต้น สิบสองจุดเก้า ล้านบาทครับ ตัวบ้านจะเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ ซึ่งจะมีพื้นที่ดินด้านข้างกับด้านหน้าเหลืออยู่พอให้ทำสวนได้นิดหน่อยครับ ส่วนประตูจะเป็นประตูรางเลื่อนนะครับ เราสามารถที่จะติดตัวมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อกดรีโมทเปิดปิดประตูได้ไม่ยากครับ ส่วนตัวที่จอดรถจะจอดใต้ชายคาได้เกือบเต็มคันครับ เขาเตรียมจุดติดตั้ง อี วี Charger ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ประตูทางเข้าบ้านจะมี สอง จุดครับ จุดแรกจะอยู่ติดกับส่วนที่เป็นที่จอดรถเลย ซึ่งอันนี้จะเป็นประตูที่ติด digital door lock ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตัว digital door lock ของเขาจะใช้งานได้หลายระบบนะครับ จะเป็นสแกนลายนิ้วมือก็ได้ กดรหัสก็ได้ ใช้บลูทูธก็ได้ หรือจะใช้กุญแจหรือคีย์การ์ดเปิดเข้าออกก็ได้ครับ ส่วนทางเข้าออกอีกจุดหนึ่ง เวลาเราพาแขกไปใครมา แล้วอยากจะเดินเข้าบ้านให้ตรงกับจุดรับรองแขกสวยๆเนี่ย ก็จะเป็นประตูชุดนี้ครับ ซึ่งเขาจะให้เป็นประตูไม้บานคู่บานใหญ่แบบนี้เลยครับ พอเดินเข้ามาเราจะเจอส่วน living area ซึ่งเป็นห้องรับแขกครับ ตรงนี้มันตรงกับส่วนของประตูหน้าบ้าน ตรงกับส่วนของสวนหน้าบ้านด้วย และข้างประตูเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ สอง จุด ดังนั้นเนี่ยมันจะมีแสงธรรมชาติส่องเข้ามายังส่วนของพื้นที่ห้องนี้ ให้ห้องมันไม่ดูอึดอัดคับแคบครับ แต่การทำแบบนี้เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมามันอาจจะไม่ private มาก ถ้าเราไม่อยากติดม่านหรือมูลี่ ผมแนะนำให้ปลูกต้นไม้พวกไม้พุ่มอะไรต่างๆ เพิ่มเติมตรงส่วนของพื้นที่สวนหน้าบ้าน ซึ่งเขาก็เว้นพื้นที่ไว้ให้เราปลูกต้นไม้อยู่แล้ว ตัว living area เนี่ยมันจะมีระยะดูทีวีเยอะนะครับ เกือบเกือบสี่เมตรเลย ดังนั้นเราใส่ทีวีจอใหญ่ก็ได้ ถ้าเราเป็นคนชอบดูทีวีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะวางโซฟาขนาดใหญ่ที่เป็นโซฟาตัว L แบบนี้ได้ด้วยครับ ทุกคนครับ บ้าน New Series หลังใหม่ของเขาที่เขาทำออกมา เขาจัดแปลนบ้านออกมาให้มันยืดหยุ่นมากพอที่เราจะสามารถจัดบ้านตามใจเราได้ในระดับหนึ่งเลยครับ ถ้าเราชอบบ้านโล่งๆ เปิดพื้นที่เชื่อมโยงกันทั้งหมด แล้วก็ปล่อยพื้นที่บ้านให้มันเชื่อมโยงกันแบบนี้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบ private แล้วก็ไม่ได้มีแขกมาบ้านบ่อยๆ เราสามารถที่จะกั้นผนังตรงนี้เพิ่ม แล้วก็ใส่ประตูครับ มันจะทำให้ห้องนี้กลายเป็น entertainment room สำหรับคนในครอบครัวได้เลยครับ และการกั้นห้องให้มันมิดชิดเนี่ย มันช่วยแยกการใช้แอร์ให้ประหยัดได้ด้วยครับ ส่วนถัดมาทางด้านนี้เราจะเห็นว่ามันมีประตู ซึ่งเป็นประตูที่เปิดเชื่อมโยงไปยังส่วนของที่จอดรถนั่นแหละครับ ตรงนี้เขาจะวางเป็นเก้าอี้ยาวไว้สำหรับนั่งใส่รองเท้าถอดรองเท้า เพราะส่วนที่อยู่ติดกันตรงนี้จะเป็นตู้อเนกประสงค์ ซึ่งให้เราสามารถที่จะเก็บข้าวของหรือรองเท้าได้เยอะครับ ส่วนถัดมาทางด้านนี้จะเป็น powder room ครับ อันนี้เวลาแขกไปใครมาก็สามารถที่จะใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้ พื้นที่ตรงกลางบ้านจะมีสเปซเยอะพอสมควรนะครับ เขาวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หกถึงแปด ที่นั่ง ตรงนี้ผมสนับสนุนให้วางโต๊ะใหญ่ๆนะครับ เพราะในการใช้งานจริงของบ้านเกือบจะทุกหลัง ตัวโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ที่วางอยู่กลางบ้านมันมักจะกลายเป็นพื้นที่โต๊ะอเนกประสงค์ ที่เราสามารถที่จะมานั่งทำนู่นทำนี่ หรือเอาคอมเอาการบ้านมาวางทำงานด้วยกันตรงนี้ได้ครับ ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนครับ อันนี้เขาทำมาเป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นล่าง วางเตียง ห้า ฟุตไว้ด้านนี้ ทางด้านนี้จะมีหน้าต่างเปิดออกไปทางส่วนของหลังบ้านครับ พื้นที่ด้านข้างที่อยู่ติดกันตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ซึ่งไม่ได้เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มากครับ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ก็จะมีฟังก์ชันมาตรฐานนะครับ จะมีอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ แล้วก็มี shower box พร้อมมีหน้าต่างระบายอากาศครับ ทุกคนห้องนี้มันจะเป็นห้องนอนเล็กที่เหมาะสำหรับเวลามีแขก หรือบางทีจะมีญาติมาหา มีเพื่อนมาเยี่ยม ก็สามารถที่จะใช้เป็นห้องที่เขาสามารถที่จะอยู่ได้ยาวๆได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนตรงข้ามกับห้องนอนชั้นล่างจะเป็นห้องครัวครับ ซึ่งพื้นที่หน้าห้องครัวยังมีสเปซเหลือให้เราวางตู้สำหรับเก็บข้าวของจุกจิกที่เราจะต้องใช้เสิร์ฟบนโต๊ะครับ ตัวห้องครัวเนี่ยจะมีประตูกั้นที่เป็นประตูบานสวิงกระจกแบบนี้นะครับ พอเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอพื้นที่ครัวที่เขาจัดเป็นเคาน์เตอร์ตัว L แบบนี้ มีพื้นที่เก็บของเข้าผนังได้ค่อนข้างเรียบร้อยครับ ตัวครัวเนี่ยถือว่ามีสเปซใหญ่พอสมควรเมื่อเทียบกับขนาดของตัวบ้าน เราสามารถที่จะเข้ามาช่วยกันเตรียมอาหาร หรือช่วยกันทำครัวในห้องนี้ได้ สองสาม คนสบายๆครับ ตัวครัวจะมีสเปซทางด้านนี้เอาไว้ให้เราสำหรับวางตู้เย็นด้วย มันยังมีพื้นที่เหลือๆให้เราวางตู้เล็กๆ หรือวางพวกถังขยะ หรือแม้แต่โต๊ะทานข้าวขนาดเล็กไว้ตรงนี้ก็ยังได้ครับ ตัวครัวจะมีพื้นที่เชื่อมโยงกับส่วนของพื้นที่ซักล้างด้านนอกครับ ซึ่งพอเปิดประตูออกมาเราก็จะมาเจอลานซักล้างอเนกประสงค์ที่ด้านหลังบ้านครับ ตัวโครงการเขาเทพื้นกับปูกระเบื้องไว้ให้แค่ประมาณนี้ครับ ซึ่งจริงๆเราสามารถที่จะต่อขยายพื้นที่ได้เองทั้งสองฝั่งเลย ส่วนห้องเมดและห้องน้ำเมดเนี่ยเขาจะอยู่ด้านข้างบ้านทางฝั่งนี้ครับ เดินขึ้นมาชั้นสอง เราจะมาเจอส่วนของ Family Area ที่ด้านบนครับ ตัว Family Area ของบ้านที่เขาออกแบบมา ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับ เข้ามาเราจะเจอพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีอีกจุดหนึ่งที่เด็กๆหรือสมาชิกในบ้านสามารถที่จะมานั่งใช้ชีวิตร่วมกันที่ตรงนี้ได้ แต่จริงๆอันนี้มันเป็นบ้านตัวอย่างที่เขาทำมาให้ดูเป็นไอเดียเฉยๆว่ามันสามารถที่จะจัดเป็นแบบนี้ได้ แต่การจัดพื้นที่ห้องนี้มันแล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละบ้านครับ ว่าเราอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ทำอะไรร่วมกัน เพราะว่าตรงนี้จริงๆแล้วมันมีส่วนของระเบียงด้วยครับ ซึ่งตัวระเบียงเนี่ยมันก็จะเปิดเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ รวมถึงเป็นพื้นที่ที่เปิดออกไปใช้เป็นพื้นที่ด้านนอกได้ครับ ตรงนี้เราอาจจะกั้นพื้นที่เป็นพื้นที่ปิด มีผนังกระจก มีประตูเปิดเข้าออก แล้วก็จัดห้องนี้เป็นห้อง study room หรือเป็นห้องทำงานของเด็กๆ หรือสมาชิกทุกคนในครอบครัวที่ยังอยู่ในวัยเรียนก็ได้ ส่วนถัดมาก็จะเป็นพื้นที่โถงหน้าห้องครับ ซึ่งจะแยกห้องนอนทั้งสามห้องออกจากกันครับ พื้นที่โถงหน้าห้องเขาจัดออกมาเป็นโต๊ะทำงานนั่งอเนกประสงค์แบบนี้ แต่ในความเป็นจริงตรงนี้เราจัดเป็นห้องพระก็ได้ หรือจะทำเป็นตู้เก็บหนังสือเก็บข้าวของของคนแต่ละคนก็ได้ จะได้ไม่ต้องเอาของไปเก็บไว้ในห้องนอนของตัวเองให้มันรกครับ ชั้นบนจะมีห้องนอนอยู่สามห้อง เขาแยกห้องนอนเล็กไว้ฝั่งเดียวกันทางด้านหลังบ้าน ส่วนห้องนอนที่เป็น master bedroom จะแยกออกมาอยู่ทางโซนหน้าบ้านแบบนี้ครับ ตัวห้องนอนเล็กห้องแรกเขาจัดแบบนี้ครับ เขาก็จะวางเป็นเตียงห้าฟุตไว้แบบนี้ พื้นที่หัวเตียงจะเปิดเป็นช่องแสง วางโต๊ะหัวเตียงไว้หนึ่งชุด เพราะว่าห้องนี้เขาอยู่คนเดียวครับ ไม่จำเป็นต้องเว้น space สำหรับวางโต๊ะหัวเตียงสองชุดก็ได้ ส่วนตัวปลายเตียงจะทำเป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ สามารถที่จะนั่งอ่านหนังสือทำการบ้านได้ รวมถึงเก็บข้าวของแล้วก็วางทีวีได้ครับ ตู้เสื้อผ้าจะอยู่ด้านข้างเตียงตรงนี้ แต่จะเป็นขนาดตู้เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใหญ่มากครับ ส่วนตัวห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำมาตรฐานนะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้าของโมเกนโถสุขภัณฑ์คอตโต้ แล้วก็มี shower box รวมถึงมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศไว้ให้เรียบร้อยครับ ห้องนอนอีกห้องนึงจะอยู่ตรงข้ามกันครับ ขนาดของห้องเนี่ยแทบจะเรียกว่าไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันดีนะ เวลาเราแบ่งห้องให้ลูกมันจะได้ไม่มีปัญหาครับ แต่วิธีการจัดอ่ะเขาจะแตกต่างกันพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บอ่ะตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครับ ซึ่งก็จะวางพวกอุปกรณ์ใช้งานอะไรต่างๆของเด็กๆได้ครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะวางเป็นเตียงห้าฟุตครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างแค่บานเดียวครับ เพราะว่าห้องนี้มันมีระเบียงอยู่แล้ว เปิดใช้งานได้จริงจังนะครับ เพราะมันเป็นระเบียงที่อยู่ใต้ชายคาครับ เจ้าของห้องนี้สามารถที่จะจัดสวนปลูกต้นไม้ไม้กระถางอะไรต่างๆได้นะครับ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ทางฝั่งนี้ครับ ซึ่งจะมี layout การจัดและฟังก์ชันอะไรต่างๆเหมือนห้องเมื่อกี้เลยครับ ห้อง Master Bedroom จะอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนเล็กทั้งสองห้องเลยนะครับ พอเปิดประตูเข้ามาเราจะเจอส่วนของพื้นที่ห้องที่เป็นพื้นที่แนวยาวครับ อันนี้จะเป็นเตียงหกฟุตครับ ส่วนของพื้นที่ข้างเตียงทางด้านนี้มันตรงกับผนังกระจกด้านหน้าครับ ดังนั้นเขาก็จะจัดเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆสำหรับวางของตกแต่งแบบนี้ครับ ปลายเตียงมีระยะดูทีวีที่พอจะใส่ทีวีขนาด หกสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบ นิ้วได้ครับ ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้เขาทำเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งตัวครับ ตรงนี้ก็จะวางเป็นไอแลนด์ตัวกลางเก็บข้าวของจุกจิกที่ใช้ในการแต่งตัวครับ ส่วนผนังทางด้านนี้ก็จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าเต็มผนังเลย พื้นที่ที่อยู่ติดกันทางด้านนี้จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับส่วนของหน้าต่างทางด้านหน้าบ้านครับเขาทำเป็นโต๊ะยาวอเนกประสงค์แบบนี้ครับ ห้องนี้ layout มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆครับ ถ้าเราอยากจะได้ความเป็นสัดส่วนเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มผนังอีกชุดหนึ่งทางด้านนี้ ซึ่งไอตัวผนังชุดหนึ่งที่เราเพิ่ม เราอาจจะใส่ตู้เสื้อผ้าเพิ่มอีกชุดหนึ่งก็ยังทำได้ครับ มันจะได้มีพื้นที่เก็บข้าวของในเสื้อผ้าเพิ่มขึ้นด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในความเป็นจริงเวลาเราใช้ชีวิตเราจะแขวนผ้าเก็บข้าวเก็บของอะไรต่างๆ ได้ไม่ค่อยเรียบร้อยเหมือนในบ้านตัวอย่างหรอก ถ้าเราไม่มีผนังกั้นเนี่ยตัวห้องนี้มันอาจจะดูไม่เรียบร้อย ถ้าเราเปิดพื้นที่เชื่อมโยงกับห้องแต่งตัวแบบนี้โดยที่ไม่มีอะไรกั้นครับ ส่วนตัวห้องน้ำจะอยู่ทางฝั่งนี้ครับเขามีประตูกั้นชุดหนึ่ง ตัวห้องน้ำจะได้เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า His and Her แยกการใช้งานกันครับ ส่วนโถสุขภัณฑ์เนี่ยจะเป็นของคอตโต้วางอยู่แบบนี้เลย แล้วก็มีส่วนอาบน้ำแยกกันสองฝั่งครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็น shower box สำหรับอาบน้ำปกติทั่วไป แต่ถ้าเกิดอยากจะนอนแช่น้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำวางอีกชุดหนึ่งทางด้านนี้ครับ ทุกคนครับ และนี่ก็คือตัวบ้าน New Series ของ AIRI พระรามสองที่ผมพาทุกคนมาดูครับ ตัวบ้าน New Series เนี่ยจะแตกต่างไปจากตัวบ้าน AIRI ตัวเริ่มต้นที่เขาทำออกมาขายก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตัว New Series จะเป็นการนำบ้าน AIRI ตัวเดิม เอามาจัด facade ด้านหน้าใหม่ รวมถึงการจัดพื้นที่ภายในใหม่หลายอย่างด้วยครับ ซึ่งจะทำให้มันกลายเป็นบ้านที่ใช้งานคุ้มค่าขึ้นครับ อย่างบ้านที่ผมพาทุกคนมาดูจะมี key หลักๆที่น่าสนใจเพิ่มเติมมาก็คือ สี่ ห้องนอนแล้วก็มีห้อง maid รวมถึงจอดรถได้ สาม คันครับ ซึ่งตัวบ้าน New Series ของเขาอ่ะจะมีทั้งตัว AIRI พระรามสองและตัว AIRI แจ้งวัฒนะเลยนะครับ ส่วนตัวโครงการ AIRI พระรามสองที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ตัวโครงการอ่ะเขาเริ่มพัฒนามาได้ระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งในปัจจุบันมีเพื่อนบ้านย้ายเข้ามาอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โครงการที่มีเพื่อนบ้านย้ายเข้ามาอยู่เยอะในระดับนี้มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เวลาเรามาดูโครงการเราสามารถที่จะขับรถวนดูว่าเขาดูแลโครงการได้ดีแค่ไหน สภาพแวดล้อมภายในโครงการเป็นยังไง ความร่มรื่นน่าอยู่หรือความเรียบร้อยของโครงการเป็นยังไงครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบ้านที่อยู่ในโครงการเนี่ยมันจะเหลือให้เลือกอยู่ไม่กี่หลังครับ ซึ่งจะเป็นโซนที่กำลังพัฒนาสร้างใหม่อยู่ทางด้านหน้าครับ ส่วนทำเลของโครงการนี้ผมต้องบอกว่ามันเป็นทำเลเฉพาะตัวนะครับ มันจะเหมาะกับคนที่อยู่อาศัยหรือคุ้นชินอยู่ในย่านพระรามสองอยู่แล้วครับและย่านพระรามสองเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยการพัฒนาเส้นทางการคมนาคมยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความวุ่นวายในการก่อสร้างถนนหรือเส้นทางอะไรต่างๆอยู่นะครับแต่ต่อไปในอนาคตอีกไม่นานเมื่อการพัฒนามันเสร็จสมบูรณ์พื้นที่ย่านพระรามสองจะเป็นหนึ่งในเส้นทางสำคัญที่เดินทางสะดวกมากครับซึ่งก็จะช่วยให้ชีวิตของคนย่านนี้มันดีขึ้นด้วยแน่นอนครับโครงการนี้ไม่ใช่โครงการใหญ่นะครับจะเป็นโครงการที่มีเพื่อนบ้านแค่เจ็ดสิบเก้าหลังเท่านั้นเองแต่เป็นโครงการปิดที่มีรปภ.ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกพวกสวนคลับเฮาส์สระว่ายน้ำอะไรต่างๆไว้ให้ ซึ่งสัดส่วนที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันน่าจะเพียงพอพอดีต่อการใช้งานของลูกบ้าน เจ็ดสิบเก้า หลังครับ ซึ่งมันไม่มากไม่น้อยเกินไปครับทำให้เขาสามารถที่จะคิดค่าส่วนกลางในการดูแลโครงการแค่ สามสิบหก บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับเรทในปัจจุบันครับส่วนตัวบ้าน New Series ที่เขาทำออกมาจะเป็นบ้านที่เน้นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านให้มันใช้งานได้คุ้มค่าครับ บ้านจะปลูกเกือบจะเต็มพื้นที่ มันจึงไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่จะมองหาพื้นที่ทำสวนปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ แต่บ้านของที่นี่จะเน้นความคุ้มค่าของการใช้งานพื้นที่ในบ้านเป็นสำคัญครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้ครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดชมรายการ หรือจะติดตามชมรายการย้อนหลัง อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของ มิสเตอร์ O หรือจะติดตามผ่าน Facebook Fanpage มิสเตอร์ O ก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ